สวัสดีครับ วันนี้เราจะไป Suratthani กันครับ ตอนนี้ตีสี่ ไม่รู้กันว่า ตอนนี้ชุมพรครับ สุราษฎร์ ไกลครับ สิบสามชั่วโมงไปไม่ถึงครับวันนี้
โรแมนติกไหม
Suratthani แล้วครับ ถึงที่พักแต่ถึงเย็นไปหน่อยครับ ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย ไปเดินไปกินข้าวกัน บรรยากาศค่อยดูกันพรุ่งนี้แล้วกัน
จากฟ้ามาสู่ดิน เปลี่ยนแปลงชั่ววันคืน ข้ามีเพื่อนฝูงโลกกาย เดินทางไกลแสนไกล เหนื่อยและท้อ จะพักลงตรงไหนได้ ชีวิตที่เสียไป ได้อะไรมากลับคืน นับหนึ่งใหม่กลับเป็นศูนย์ นี่คือความจริง สิ่งที่คิดกับสิ่งที่หวัง หยุดพังมาลายเมื่อชีพวาย เหนื่อยใจ ท้อใจ คิดให้วุ่นวายทำไม ในเมื่อวันสุดท้าย ความตายคือความจริง กิ่งใบ โอนอ่อน หรือปลิวตามแรงลม เข้มแข็งไม่พอ อย่าฝืนลุกสู้ผจญ จะหัก จะล้าง ให้คิดก่อนจะฟาดฟัน เพราะสิ่งที่จะกระทำจะนำพาให้วุ่นวาย
เดี๋ยวพอมันโดดขึ้นเตียงอะ
ฉัน หลงทางมากลางป่า ยินเสียงลำธาร ไหลผ่าน ร้องเรียกหา ลำธารจากเหนือ ไหลบ่า ยินเสียงเสียงเพลง ร้องเรียกหา
การ์ดแบบถ่ายได้อีกแปดนาทีอะ ขาดไหมเนี่ย
เอาเธอกูจะเมาแล้วมึงไม่เมาก็เรื่องของมึง คนที่เมาแล้วมันไม่สร้างปัญหาก็มีมากมาย คนบางคนจิบเบียร์บางคนจิบไวน์แค่พอชื่นใจ ไปทำอะไรใครมันเดือดร้อนโว้โห